หรือคดีจะพลิกอีกตลบเป็นรอบที่3นะครับเพราะว่าวันนี้ทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเดินทางไปโรงพักนะครับเพื่อแจ้งจับอดีตรองนายกรัฐมนตรีและขบวนการฐานแจ้งความเท็จนะครับแจ้งความเท็จนั้นเป็นคดีอาญาถึงขั้นติดคุกติดตารางนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ก็ชักไปกันใหญ่แล้วนะครับหลังจากเรื่องต้นเรื่องเนี่ยที่มีการนำเสนอออกมาบอกว่า เป็นการแจ้งความเท็จ แล้วที่อดีตรองนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าได้มีการแจ้งข้อกล่าวหายกครัวทั้งผู้หญิงทั้งสามีทั้งพ่อกับแม่ในข้อหาฉ้อโกงกรณีสินสอดนั้นเนี่ยนะครับทนายตั้มขยี้ไปที่ว่ามันเป็นเรื่องของการแก้เกม แล้วก็เรียกร้องว่าควรจะออกมารับผิดชอบออกมายอมรับซะแบบลูกผู้ชายแล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันจบๆไปดีกว่าเพราะแบบนี้มันเหมือนกับเป็นความพยายามดิ้นพยายามแก้เกมเพื่อจะเล่นงานผู้หญิงแล้วก็ครอบครัวนะครับทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตัวพ่อนั้นก็มีหมายจับในคดีอื่นอยู่นะครับ มีคดีอื่นอยู่นะพอถ้าดำเนินคดีนี้ยังไงก็ไม่มามันก็จะกลายเป็นการถูกดำเนินคดีถูกออกหมายจับไปเลยนะครับมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันดูไม่ดีทนายตั้มแฉเรื่องสำคัญแบบนี้เลยนะฮะ บอกว่า คืออดีตรองนายกเนี่ยเขาเป็นคนระดับซุปเปอร์ VIP ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วทนายตั้มเหมือนกับไปได้สายลับอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่นะ ที่เขาบอกว่าเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องอ่ะอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะฮะไม่รู้ว่าอยู่ส่วนงานไหนอย่างไร บอกทนายตั้มมาบอกว่า คุณผู้ชมอันนี้สำคัญนะ ก่อนที่ทนายตั้มจะออกมาแถลงข่าวเปิดโปงเรื่องนี้เนี่ย อดีตรองนายกซึ่งมีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสมาเป็น10 ปีเนี่ยนะครับ ได้ไปจดทะเบียนหย่าล่วงหน้า1ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ทนายตั้มจะออกมาแฉ เพื่อพยายามเคลียร์ตัวเอง นะฮะคุณผู้ชมครับแต่มันไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังมี ทะเบียนสมรสกับภรรยา เป็น10 ปีนะแล้วการที่จะไปอ้างว่าไปสู่ขอไปมั่นไปหมายผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกเพราะคุณมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วมันก็พังตั้งแต่เหตุผลนี้ส่วนเหตุผลอื่นๆว่าคุณจะรู้ว่าผู้หญิงเขามีสามีอยู่แล้วหรือไม่อย่างไร อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งและทนายตั้มก็ยืนยันนะครับว่าเงินทองอะไรต่างๆที่ อดีตรองนายกมอบให้กับผู้หญิงนั้นเนี่ยนะครับไม่มีถึงหรอก 10-20 ล้านแต่อาจจะมีให้บ้างนะครับ การทำพิธีมั่นการทำพิธีตบพิธีแต่งสินส่งสินสอดอะไรหาว่ามารวมตัวกันฉ้อโกงนะตบทรัพย์ทนายตั้มก็บอกว่าไม่มีคือถ้าทำเป็นขบวนการในการตบทรัพย์เนี่ยก็จะบอกว่าเอาก็ต้องไปคุยกับอดีตรองนายกก่อนสิบอกว่าเอาเงินมาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นไม่งั้นจะแจ้งความไม่งั้นจะดำเนินคดีนะแต่อันนี้มันสลับกัน ก็คือฝั่งของทนายตั้มเนี่ยเขา แจ้งความดำเนินคดีไปก่อนแล้วนะ ไม่ได้มีการพูดคุยเจรจาต่อรองแต่ประการใดอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะที่ทนายตั้มออกมา แถลงกับนักข่าวภายหลังจากที่ไปแจ้งจับอดีตรองนายกกับขบวนการอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นงานนี้มีได้มีเสียแล้วนะครับไม่ได้จบลงง่ายๆตอนแรกเนี่ยไอ้ที่ออกมาแฉรูปแฉแชทอะไรกันไปมาหาสู่นะครับ มันก็จะจบอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าทนายตั้มมองว่าอดีตรองนายกกับพวกเนี่ยพยายามพลิกเกม พยายามที่จะแก้เกมเพื่อเล่นงานผู้หญิงผู้ชายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่พูดง่ายๆก็คือทางครอบครัวและยืนยันว่าตัวเลข 10-20 ล้านการแบล็กเมลนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีอยู่จริงนี่คือข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับที่ก็ต้องรอติดตามกันดูหรือว่าคดีเนี่ยนะครับมันจะพลิกไปพลิกมา และสุดท้ายความจริงก็คงจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะตอนนี้ทนายตั้มก็ย้ำนะครับว่าการที่ตำรวจเขา สรุปสำนวนส่งฟ้องเนี่ยก็ไม่ได้หมายความนะว่ามันจะเป็นความผิดตามนั้นเพราะยังไม่รู้เลยว่าอัยการจะว่าอย่างไรนะตอนนี้อัยการก็พิจารณาอยู่หรือแม้กระทั่งคดีไปถึงศาลศาลก็อาจจะยกก็เป็นไปได้เพราะหลายๆคดีที่ตำรวจทำก็ทนายตั้มใช้คำว่าประมาณ 70% เลยนะครับที่มีการยกโอ้โหอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมี2ผลิตภัณฑ์นะครับจาก2จังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละ99 บาทนะครับชุดละ99 บาท100 กรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละ99 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละ99 บาทน้ำหนัก100 กรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็ มันเหมือนกับละลายในลิ้นเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้ คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับเนี่ยฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณ3นิ้วเห็นไหมประมาณ3นิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับ มันจะประมาณ8 9 10 ตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับ4ตัว169 บาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะ169 บาทต่อ1แพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละ99 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่ง2ชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่น1ชุด99นะครับ ปลาสลิด1ชุด169นะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับเนี่ยฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปที่กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บ นะงั้นก็เอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับ นะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไป ขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ 99 บาทเท่านั้นน้ำหนัก100 กรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้99 เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็169จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้า นะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ